เคยรู้สึกไหมคะว่าพอเลิกงานปุ๊บ เหมือนพลังงานหมดไปเลยค่ะ เผลอแป๊บเดียว อ้าว ดึกแล้ว เวลาหายไปกับการไถหน้าจอมือถือ หรือทำอะไรเรื่อยเปื่อยไป วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเสนอวิธีคิดใหม่ ๆ เลยในการพลิกช่วงเวลาเย็นๆของเราเนี่ยให้มันมีความหมายแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ
ครับแหล่งข้อมูลนี้เป็นวิดีโอที่เสนอแนวคิดดีๆ 8 ข้อเลยครับ คือเขามองว่าตอนเย็นเนี่ยไม่ใช่แค่เวลาพักผ่อนรอพรุ่งนี้นะครับ แต่มันเป็นเหมือนโอกาสทองเลยที่เราจะใช้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ หรือว่าสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งเตรียมตัวสำหรับวันถัดไป เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญที่เราเอาไปปรับใช้ได้จริงออกมาครับ
โอ้ น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ มีหลายมุมที่แบบสะกิดใจเหมือนกัน อย่างเรื่องแรกนี่ ท้าทายความคิดเดิมๆมากเลยค่ะ เรื่องโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ คือปกติเราอาจจะคิดว่าต้องลบทิ้งไปเลยเนาะ แต่เขาเสนอว่าให้เราลองเรียกว่าควบคุมอัลกอริทึมดูแทน แบบว่าค้นหาสิ่งที่เราอยากรู้จริง ๆ ไปเลย แล้วก็แสดงความสนใจกับเนื้อหาที่เราชอบ อาจจะคอมเมนต์ กดไลค์เพื่อสอนอัลกอริทึมไปในตัว แล้วก็พวกบัญชีที่ดูแล้วรู้สึกไม่ดี ดึงพลังเราไป ก็อาจจะ mute หรือเลิกติดตามไปซะ ที่สำคัญคือพอเรียนรู้อะไรมาแล้วเนี่ย ก็เอาไปลองใช้หรือว่าแชร์ต่อด้วย
มันเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนบทบาทไปเลยนะคะ จากเดิมที่เป็นแค่คนนั่งรับสารเฉยๆ แบบ passive อะเนาะกลายมาเป็นคนคัดสรรเนื้อหาให้ตัวเอง เหมือนเป็น active curator เลย ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อความคิดแล้วก็พลังงานของเราโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วแนวคิดเรื่องความตั้งใจแบบนี้ มันก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปด้วยนะครับ คือเรื่องการผสมผสานชีวิตหรือ integration แทนที่จะพยายามแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวแบบเป๊ะๆ ที่เราเคยได้ยินว่า work life balance อะครับ เขาเสนอให้ใช้เวลาช่วงเย็นเนี่ยทำสิ่งที่สำคัญแต่ว่ายังไม่เร่งด่วน อย่างเช่น การวางแผนหรือการสร้างเครือข่ายอะไรพวกนี้
อ๋อ อย่างเช่นการนัดทานข้าวเย็น หรือว่าชวนคนที่อาจจะแบบต่อยอดทางธุรกิจกันได้ ไปออกกำลังกายด้วยกันอะไรแบบนี้เหรอคะ อันนี้เหมือนแนวคิด never eat alone เลยที่เชื่อว่าโอกาสดีๆ มักจะมาจากคนรู้จักห่างๆ ที่เราเจอผ่านกิจกรรมพวกนี้ แล้วมันต่างจากการแบ่งเวลาแบบเดิมๆยังไงคะ
ครับ มันต่างตรงที่เน้นคุณภาพของปฏิสัมพันธ์มากกว่า
ค่ะ
การทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างที่ว่าทานข้าว เดินเล่น ออกกำลังกาย มันเปิดพื้นที่ให้เกิดบทสนทนาที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็อาจจะลึกซึ้งกว่าการคุยงานในออฟฟิศ มันช่วยสร้างความเชื่อมโยงได้ดีกว่าแม้จะเพิ่งรู้จักกัน อย่างเจอในงานอีเวนต์แล้วชวนมาคุยต่ออะไรแบบเนี้ยครับ มันทำให้เครือข่ายมันงอกเงยได้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลนี้ก็ยังย้ำเรื่องการให้เวลากับครอบครัวแล้วก็ตัวเองด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เอาเวลาเป็นเน้นแต่งานเครือข่ายอย่างเดียว
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก หัวใจสำคัญคือคุณภาพของเวลาที่ใช้ร่วมกันครับ ไม่ใช่แค่ตัวอยู่แต่ใจลอยไปไหนไม่รู้ ต้องเป็นการใช้เวลาที่อยู่กับปัจจุบันจริง ๆ อาจจะวางแผนกิจกรรมที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่แบบนั่งดูทีวีบนโซฟาเฉยๆ หรือสร้างกิจวัตรเล็ก ๆ ที่มีความหมายก่อนนอน เช่นอาจจะลองถามคำถามปลายเปิดกับลูก เพื่อกระตุ้นความคิดเขานะครับ แล้วก็การจัดสรรเวลาในปฏิทิน เพื่องานอดิเรกของเราเองด้วย โดยเฉพาะงานอดิเรกที่มันท้าทายหน่อยๆ ทั้งกายทั้งใจ แล้วทำให้มันเป็นประจำไปเลย
การพักผ่อนผ่านงานอดิเรกนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันไม่ใช่แค่หยุดพักเฉยๆ แต่เหมือนเป็นการลงทุนให้ตัวเองด้วย เพื่อให้เรากลับมาเป็นคนที่ดีขึ้น ทั้งกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วย แล้วถ้าเกิดเราเจอพวกสิ่งล่อใจเยอะๆล่ะคะ อย่างเช่น ขนมหน้าทีวี หรือเครื่องเกมที่ทำให้เราหลุดจากแผนได้ง่าย ๆ มีวิธีจัดการไหมคะ
อ่า มีครับ อันนั้นคือเคล็ดลับเรื่องการจัดการสภาพแวดล้อมเลยครับ เขาใช้แนวคิดว่า หลีกเลี่ยงมังกร หรือ avoid the dragon คือแทนที่จะพยายามไปสู้กับสิ่งล่อใจตรงๆ เนี่ย ให้เราปรับสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อทางเลือกที่ดีของเรามากกว่า เช่น ถ้าขนมมันล่อใจก็ย้ายไปเก็บไว้ที่อื่นไกลๆหน่อย หรือถอดปลั๊กเครื่องเกมไปเลยทำให้ทางเลือกที่ดี กลายเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดไปโดยปริยายครับ
โห เป็นหลักการที่เอาไปปรับใช้ได้จริงมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายเหมือนจะเป็นรากฐานของทั้งหมดเลย ก็คือเรื่องกิจวัตรช่วงเย็นกับการนอน
ใช่ครับ เขาแนะนำให้ทำสิ่งที่เรียกว่า evening reset ครับ เป็นการทบทวนวันสั้นๆ มองว่าวันนี้เราทำอะไรได้ดี เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็ดูเป้าหมาย วางแผนคร่าวๆสำหรับวันพรุ่งนี้ อาจจะใช้เวลาแค่ 5 นาทีก็ได้ครับ ไม่ต้องนาน และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยคือการตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อเข้านอนครับ ไม่ใช่แค่ปลุกให้ตื่นตอนเช้าอย่างเดียว เพราะว่าการนอนที่มีคุณภาพนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของพลังงานทั้งหมดในวันถัดไปเลย
ฟังดูแล้วการพูดคุยของเราวันนี้ให้ภาพชัดเจนเลยนะคะว่าช่วงเวลาหลังเลิกงานเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่พักผ่อนแบบหมดแรง หรือปล่อยเวลาให้มันไหลไปเฉยๆ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราออกแบบเองได้ เพื่อการเติบโต เพื่อความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เพื่อการเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ด้วย
ครับ แก่นแท้ของมันเลยก็คือการเปลี่ยนจากการพักผ่อนแบบหมดสภาพ ไปสู่การฟื้นฟูและเตรียมพร้อมอย่างมีกลยุทธ์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอาศัยความตั้งใจ แล้วก็การลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยครับ
สุดท้ายนี้เลยอยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนนิยามคำว่าพักผ่อนของเราดู ให้มันไม่ใช่แค่การหยุดทำแต่หมายถึงการเติมพลังในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งการเรียนรู้การสร้างสัมพันธ์ หรือการทำกิจกรรมที่ท้าทายตัวเอง เราจะค้นพบศักยภาพอะไรในตัวเองเพิ่มขึ้นได้อีกบ้างค่ะ